ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพ shadow swordman นะครับ สาย Critical นะ สีแดง ก็จะมาอัปเดตจากคลิปที่แล้ว ให้ดูกันว่า ตอนนี้ปลดเลเวลสี่สิบ แล้ว skill ก็จะครบแล้ว มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ก็ มาเริ่มที่ stat ก่อนเหมือนเดิมครับ ก็คือ เน้นไปที่ Critical คล่องแคล่ว แล้วก็ สมาธิคล่องแคล่วจะได้ Attack สมาธิจะได้เป็นเจาะเกราะ ส่วนตอนนี้นะเรายังไม่ได้ทำของอะไรอย่างนั้นขนาดนั้นก็เอาประมาณนี้ไปก่อน ก็มาดู skill กันเลย skill ที่เปลี่ยนไป ก็ค่อนข้างจะ เยอะอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะตึงอยู่ ปัจจุบันผมเปลี่ยนมาเล่นสายฝั่งซ้ายแล้ว สำหรับ พี วี พี นะสำหรับ พี วี พี ผมว่าสายฝั่งซ้ายโหดกว่า แล้วในปัจจุบัน ก็ skill ที่อัพจะเป็น อ่ะ เลื่อนให้ดูก่อนละกันนะ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผม reset ให้ดูว่า อัพอะไรยังไง แล้วเดี๋ยวอธิบายไปด้วย นี่คือ skill หนึ่งครับ skill จู่โจม จะทำให้ skill จู่โจมเนี่ยลด cooldown skill skill สามด้วย skill damage หลัก อันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นมีดบินข้างเลือดก็คือ skill สี่ skill หากินเลย เพิ่ม damage จริงๆคือเนี่ยแค่เนี้ยพอแล้วแล้วก็มาอัพอันนี้เลย แต่ว่า มันบังคับอัพเพิ่มคือ ที่เหลือเนี่ยเราไม่ได้ใช้ก็ไปอัพเป็นคีแทนนะหนึ่ง อัพนี่ลงไปนี่อ่ะลงไม่ได้นะครับไม่ได้เราก็อัพอันนี้ อันเนี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างดีอยู่ใน พี วี อี พี วี อี อ่ะดีแต่ พี วี พี ค่อนข้างเห็นผลยากอยู่ อ่ะเราก็ดูนะว่าคีเราขาดไหมอย่างตอนนี้คีผมขาดหนึ่งผมก็ไปอัพอันนี้ดีกว่าอ่ะ คีผมก็ครบแล้วยี่สิบห้า กด กดให้มันรีนะมันจะขึ้นเป็นสองจุดนะ ถ้าเราอัพอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมเราก็ไปแถวต่อไปเลย ฝั่งซ้ายมา อันนี้อย่าลืมอธิบายเลย อันนี้เปลี่ยนทำให้ skill สองเปลี่ยนเป็นอีก skill หนึ่งชื่อว่ามีดวิญญาณ อันนี้ทำให้ skill มีดวิญญาณเนี่ย ตรง roulette อื่น เวลาใช้มันจะกลายเป็นสีแดง อันนี้ สุดยอด skill พี วี พี ของสายนี้เลย ทำให้หลังจากที่เราใช้ มีดบินข้างเลือด แล้ว skill skill มีดวิญญาณมันจะสามารถ blink ได้หนึ่งครั้งแล้วก็ จะไม่ติด cooldown ด้วย ก็คือทำทำให้มันใช้ได้สองครั้ง แต่ครั้งที่สองมันจะเบานะ อ่า เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวใช้ให้ดูว่า damage มันขนาดไหน หลักๆนะครับ ให้มันเป็นจุดแดงนะ อ่ะแดงแล้วเดี๋ยวผมกดเป็น combo ให้ดูเลยนะ ปั๊บ พิษบินข้างเลือดจะอันเนี้ยถ้าเราไกลเกินละเราบินเข้าไปเลย เจ็ด ก็ต่อด้วย skill นี้อีเกลการ์ด ก็ spam skill สองเลย อันนี้คือมันยังไม่เต็มขั้นนะอันนี้มันอยู่แค่แถวนี้นะ เดี๋ยวแถวสามสิบสองอีก ต่อไปมาอัพเป็นตัวนี้ครับ อันเนี้ย ดีดีมากอัพถึงสามได้เลยแต่ว่าตอนนี้อัพ อันล่างๆก่อนอันล่างๆมันก็ดีเหมือนกัน นี้ แค่นี้เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวใช้ skill อันนี้ให้ดูใหม่ ที่มันบิงเข้าไปชอบมากเลย ตอนแรกปกติ มัน skill ของสายเนี่ยมันจะมี burst แค่สอง skill คือ สี่กับสาม แล้วสองอ่ะจะไม่มี burst แต่ถ้ามีไอตัวเนี้ยเพิ่มเข้ามามันจะมี burst skill ที่สามมา อ่ะมาดูกัน สี่พันห้าแรงกว่ามีดบินข้างเลือดอีกนะเมื่อกี้ไม่คีเหมือนกันอันนี้สามพันแบบคี แรงมากครับแรงมากมันทำให้ skill สายเนี้ยมัน burst แบบ ชุดเดียวใน พี วี พี อ่ะในสมรภูมิเนี่ยคนตายเลย ชัวชัว โอ้ไม่ไม่รวมไปตี paladin นะนั่นมันถึกไปหน่อย อ่ะ ก็คือเราจะได้แบบ burst เพิ่มมาอีกสาม skill จากตอนแรกมีแค่สอง โหดมากครับโหดมากโหดมาก มาต่อกันเนอะ ต่อไปที่ผมอัพ อันเนี้ย อันเนี้ยคือสาย พี วี อี จะเป็นเน้นเป็น พี วี อี มากกว่า จะทำให้ลด cooldown มีดบินเนี่ย ไว้ใช้ให้รัวขึ้น ใน พี วี พี อ่ะ เราไม่มีโอกาสได้ตีอะไรบ่อยขนาดนั้นอยู่แล้ว ก็ไปฝั่งขวาอันนี้ พี วี พี แบบ เออผมเน้น พี วี พี แหละ อยู่ที่เลือกเลือกมาอันนี้คือ พี วี พี เลย เป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ อัพแถวต่อไปไม่ได้ใช่ไหม อัดเดี๋ยวไปตัวนี้ก่อนก็คือตัวนี้ได้ตอนที่กด buff มันจะมี skill หลังจากหลังจากที่ buff อ่ะจะโอกาสคีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เรา buff อ่ะอ่ะทุกครั้งที่ผม buff แล้วกัน ครั้งที่ผม buff เสร็จปุ๊บยังไงผมก็ใช้มีดบินข้างเลือดอยู่แล้ว buff ปรับนี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่คีอีกเหรอ มาดิ อ่ะ buff เสร็จเพิ่มคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บอ่าแล้วก็บินเข้าไป อืม ประมาณนี้ พี พี นะ อัพ ก็เรามาอัพเป็นตัว ถ้าแบบแถวล่างสุดยังไม่ได้ใช่ไหมเรามาอัพเป็นอันนี้ พิษบินข้างเลือดทำให้โจมตีเกี้ยวกาดแรงขึ้นสี่หลังจากใช้สี่ สามจะแรงขึ้น อ่ะ เดี๋ยวต่อไปโผล่แล้ว อ่ะ ก็มีให้เลือกสองทางระหว่าง เอา buff ที่ อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง เอา buff ที่นานๆใช้ทีกับ เอา damage ที่เห็นเป็นรูปธรรม ผมเลือกฝั่งนี้ ก็คือมันจะทำให้มีดวิญญาณเราอะ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอีกสายหนึ่งก็คือ skill สองแบบที่ไม่ได้เปลี่ยนก็จะแรงขึ้นเหมือนกันอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เมื่อโจมมีโอกาส เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่โจมตีในจุดอ่อนแล้วจะไม่ใช้เครื่องหมาย เอ่อ point ผมเหลือหนึ่งนะ ผมเลือกที่จะอัพอะไร เออ เลือกนี่ผมเลือกอัพอันนี้ อืม ก็ในอนาคตอ่ะ ผมว่า ตอนนี้ quest ผมยังไม่เสร็จ เดี๋ยวมันให้แต้มมาอีกแน่ๆ ไม่น่าจะสองนะ ไม่จะยี่สิบแปดน่าจะสามสิบ ก็มาเลือกเอาว่าจะอัพอะไรกัน ว่าเนี่ยไอตัว buff อ่ะก็ดี ตัวนี้ก็ดีเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแรงก็ดี ถ้าใครคีขาดก็มาอัพคี อ่ะทีไอตัวนี้จริงๆตัวนี้ก็ดี ตัวนี้ได้ทำให้ตอนที่เราใช้ skill สี่อ่ะ ไอรูเล็ตแดงๆอ่ะมันจะอยู่นานขึ้น แล้วก็ลด cooldown ให้ตัวนี้ด้วย อ่ะตอนนี้เรามีเท่านี้เอาเท่านี้ก่อน มีเท่านี้เดี๋ยวมา combo ให้ดู ว่า damage จะเท่าไหร่ ก่อนอื่นเริ่มให้อยู่ที่รูเล็ตแดงตลอดนะครับ เอาแบบ เอาแบบชิดตัวเนี่ย ตัวเจ็ดทิ้ง มันดูมันยาก ก่อนอื่นก็ buff buff เสร็จสี่สามสองสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองอะไรประมาณนี้ buff สี่ สามสอง สองหนึ่ง เมื่อกี้ ดี พี เอส ขึ้นไปถึง พันสี่ แต่จริงๆสายเนี่ยดู damage per second ไม่ได้ต้องดูว่า แต้ม damage เนี่ย ยี่สิบ เค เมื่อกี้ไม่ค่อยคีด้วย จากรอบอันนี้รอบนี้ ยี่สิบ เค นะ ทีหนึ่ง ปั๊บ เวี่ยง ลิง เออ ยี่สิบสอง เค ประมาณนี้ ก็ ในสมรภูมิอ่ะสายเนี่ยค่อนข้างแรงสุดๆเลย คือ มันเสีย เอ่อข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราต้องรอ skill ที่บินข้างเลือด cooldown ข้างจะนานหน่อย cooldown เจ็ดสิบวิ ก็คือในเจ็ดสิบวิเนี่ย ตายแน่หนึ่งคน แต่ตอนที่เราไม่มี ตอนที่เราไม่มีมันก็ เราก็เล่นเหมือนเดิมครับ ก็คือ วนรูเล็ตไป วนรูเล็ตไปแล้วก็ skill สาม อ่ะแรงเหมือนกันแรงเหมือนกัน โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะมาดูอีกสายหนึ่งกัน คือสาย สายสายสายขวาและ skill สอง ก็จะอัพแบบนี้ ก็คือทำให้ skill สองมีสองชาร์จ แล้วก็หมุนรูเล็ตสองทีละสอง ก็นี่มีดบินครั้งเลือดแรงขึ้น จริงๆเราไปแถวต่อไปได้เลย แต่ว่า มันต้องต้องถึงขั้นก่อนไปนี่อ่ะ ปุ๊บ อัพอันนี้สามอันนี้คือ พี วี อี นะ สายนี้คือเน้น พี วี อี เลย ผมว่า พี วี อี ค่อนข้างได้อยู่ ก็เลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะตีแรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ตีบอสตอนที่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ damage เพิ่มขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนี้ อันนี้บังคับอัพอยู่แล้วไม่มีอะไรให้อัพ ได้ skill สองเหมือนกันทำให้ skill สองแรงขึ้น อ่ะ point ไม่พอ ก็เราก็เลื่อนขึ้นไปอัพตัวนี้ critical แล้วก็อ่ะ skill สี่แรงขึ้น แล้วก็ตัวนี้ทำให้ skill สี่ มีรูเล็ตแดงนานขึ้นสองวิ ก็ลด cooldown ตัวมาเลยสิบสองวิ จากเจ็ดสิบวิเหลือห้าสิบแปดวิ ตั้ง ดีอยู่ อ่ะ point เราไม่พอ อัพอะไร ตัวนี้ เลือกอัพตัวนี้ได้ หรือ ไปอัพคี ก็ได้ ถ้าใครคีขาด ตัวนี้จะทำให้ โจมตีเกี้ยวกาดต้องติดคีก่อนนะ ติดคีแล้วครั้งต่อไปจะคีแรงขึ้นอีก คือมันต้องคีสองรอบ ก็ อัพก็ได้ ไม่อัพก็ได้ แล้วแต่ ต่อไปก็ตัวนี้ครับ ก็ จะทำให้ตอนที่เรา เออใช้ skill ในจุดอ่อนจะทำให้ skill buff กับ อาหารการประลองกับมีดบินขั้นเลือดอ่ะ buff กับ skill สี่ ลด cooldown ศูนย์จุดห้า วิ ทุกครั้งที่มันหมุนในรูเล็ตแดงนะ ทีหนึ่งก็ลด ศูนย์จุดห้า หมุนทีหนึ่งลด ศูนย์จุดห้า อ่ะ แล้วก็ point เหลือ แล้วก็ ใช่ไม่ใช่พอยังไม่เหลือ แถวแถวสี่สิบแถวสี่สิบอัพอันนี้อยู่แล้วทำให้ skill สองแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้ point เหลือแล้ว point เหลือหนึ่งอัพอะไรก็ อัพ buff ก็ได้ buff แล้ว skill ถัดไปจะติด critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นหนึ่งนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะสายนี้ก็จะประมาณประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไป test damage ให้ดูนะ หมุนรูเล็ตไปก่อน test เสร็จแล้ว สู้ แล้วก็ combo ก็เหมือนกันครับ คือเปิดด้วย buff สี่ สาม แล้วก็รัวสอง แล้วก็ หนึ่ง เออจะเอา damage ไปเทียบกับอีกสายหนึ่งก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าเมื่อกี้ผม ผมตีแค่หกวิ แต่สายเนี่ยมันจะมีตัวนี้ อ่ะอันนี้ที่ทำให้อยู่นานขึ้นอีกสองวิ ก็คืออันเนี้ยแปดวิ อ่ะเริ่มอันนี้ก่อนดีกว่า ปั๊บ เคลี้ยง สอง คือสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สองที่สุดท้ายไม่ทัน อ่ะ อันนี้แปดวิ ยี่สิบเค เมื่อกี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยคีเหมือนกัน ลองใหม่ ปั๊บ อืม สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง คิดได้ สิบห้าเค อันที่แล้วสาย burst ก็ยี่สิบห้าเคป่ะ แต่อันเนี้ยแปดวิ นี้แปดวิ อันนู้นหกวิ อันเนี้ย นี้ ว่าอันเนี้ยยัง พี พี ไม่เก่งเท่าอีกสายหนึ่งอยู่แหละ เพราะว่า สายนี้ skill ที่จะเข้าไปทำเข้าไปฆ่าศัตรูมีแค่ skill ultimate ก็คือตัว E ที่ blink เข้าไปอย่างเดียว skill เข้ามีแค่อันนี้อันเดียว ส่วนอีกสายหนึ่งอ่ะมันจะมี blink ทำให้ blink อีกเพิ่มอีกอันหนึ่ง ทำให้เรา blink ได้สอง เป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill ultimate และคือ คิว อี อาร์ เนี่ย เรียกว่า skill ultimate ก็ ปัจจุบันผมใช้อันไหนบ้าง อันนี้ของ พี วี พี นะ พี วี พี หลักๆที่ใช้แล้วไม่ได้เปลี่ยนเลยก็คือ Blink Blink แล้วไปจับขาสองวิ อ่ะ Blink แล้วก็ คิวใหม่ที่เพิ่มมาแล้วก็ไม่น่าจะเปลี่ยนก็คือ คิวตัดฮิว ตัวนี้ slow slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัดฮิวด้วย เพราะว่า ตอนไปสมอนรอบหนึ่งเจอ comp มีสามฮิวแล้ว ฆ่าไม่ลงนานมากกว่าจะตาย แต่โดนตัด heal ไปทีหนึ่งคือหายไปเลย ก็คือเอามาใช้เลย ไม่เปลี่ยน แล้วก็มันมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยนะ ก็คือตอนที่เราใช้ตัด heal ใส่ไปแล้วเนี่ย จะทำให้ตัวเราตีอีกฝ่ายแรงขึ้นด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบเพิ่ม burst damage เข้าไปอีก หลักๆก็คือเราจะ blink แล้วก็ slow เลย แล้วก็ buff combo หรือจะกด buff เข้าไปก่อนเนี่ยก่อนก็ได้ buff ใช่ไหม แล้วก็ blink slow ค่อย combo แต่ถ้าอีกฝ่ายแบบ blink ออกไปเงี้ย เรามี blink ตามอีกทีหนึ่งที่ skill สองโหดมากครับ เอามาดูต่อมาดูต่อ อีกอันหนึ่งที่ผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ก็คือ วิ่งเร็ว มีวิ่งเร็วกับมีฟื้นฟู ฟื้นฟูนี่ของโคตรดีเลย <laughs> ผมชอบมากเลย มันทำให้แบบถึกขึ้นในหลายๆอย่าง แต่ตอนใช้ในสมรภูมินะทำให้ผล damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นลาจารึกกดตัว I กด I ขึ้นมาครับ ที่เลเวลสี่สิบนะ โอ้ต้องอธิบายทุกอันไหม ผมไม่ต้องแล้วนะ เลื่อนให้ดูแล้วกันว่าอัพยังไง อัพประมาณนี้นะ เน้นขึ้นไปบนๆ และเน้นอัพแค่หนึ่งขั้น stat มันเยอะกว่า ที่ผมอัพอ่ะ เน้นเปิด เปิด node rune ให้ใส่ rune ได้เยอะๆ แต่ rune ผมแม่งยังไม่ดีเลย มาแต่ละอันอะไรก็ไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือจะใส่ rune ได้ห้าอัน แล้ว point มันจะเหลือหนึ่งผมอัพอันนี้ คล่องแคล่ว ได้ damage เพิ่มขึ้น สอง ตัวนี้สองให้ดู อ่ะ หนึ่ง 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 โจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง หนึ่งก็เอา <laughs> นิดนึงผมเอาหมด แล้วก็ผมอัพเป็นตัวนี้ ไอ้ม่วงๆ มันจะได้เอฟเฟกต์ความชำนาญพิเศษ เอฟเฟกต์ความชำนาญพิเศษของสายนี้ก็คือได้ damage critical ถึงคิจะไม่ได้ติดบ่อยขนาดนั้น แต่ก็ไม่รู้จะอัพอะไรแล้ว อ๋อ damage อะเพิ่มมาอีกหน่อยก็ยังดี ตอนนี้นะ ตอนนี้อัพแบบนี้ไปก่อน จริงๆ ถ้าทำของฟูๆเลย เราไปเน้นที่ตัวนี้ critical ใช่ไหม critical ห้าสิบ นี่ด้วยสรรพสิ่งกับ cooldown แต่ผมว่าไอ้สองตัวเนี้ยจะต้องเลือกสรรพสิ่งหรือ cooldown ก็ประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะหมดแล้ว ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ